พระธาตุเชิงชุ่มเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวสกลนคร ตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุเชิงชุ่มวรวิหาร เป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูน รูปทรงสี่เหลี่ยมสูง ยี่สิบสี่ เมตร ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยม ส่วนบนเป็นทรงบัวเหลี่ยม ไม่มีลวดลายประดับครับ ฉัตรทองคำเหนือองค์พระธาตุเชิงชุ่มทำด้วยทองคำมีน้ำหนักถึง สองร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ซุ้มประตูทั้งสี่ด้านนั้นทำด้วยศิลาแลงและหินทรายแดง ถัดจากพระธาตุเชิงชุ่มไปทางด้านข้างก็จะเป็นพระอุโบสถหลังเดิมหรือสิมเก่า ภายในจะประดิษฐานพระพุทธรูปหลายองค์ และเป็นที่ตั้งของรอยพระพุทธบาทจำลอง เพื่อให้ประชาชนได้มากราบสักการะเพื่อเป็นสิริมงคลครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือองค์หลวงพ่อพระองค์แสนครับ สวยงามมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม เมื่อกี้เป็นปิติฮะตอนที่หลวงพ่อผูกเสร็จนะ ขนลุกเลยอ่ะเป็นอะไรที่แบบว่าไม่เคยได้สายสิญจน์แล้วมีความรู้สึกปิติขนาดนี้นะครับ นี่ก็เป็นอานิสงส์ของที่นี่ครับมาเที่ยวกันเยอะๆกับลาครับ
ออกจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่
หลังจากที่เราได้ชื่นชมความงามของพระธาตุเชิงชุ่มเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็มากันที่โรงแรมวิวโขงครับ ซึ่งเป็นที่พักของเราในค่ำคืนนี้ โดยภายในคืนนี้นะครับ ก็มีพิธีบายศรีสู่ขวัญเพื่อต้อนรับแขกผู้มาเยือนอย่างพวกเราครับ ซึ่งพิธีนี้ก็เป็นพิธีพื้นบ้านพื้นเมืองของชาวอีสานนะครับ เพื่อให้เรียกขวัญที่หนีหายไปให้กลับเข้ามาสู่ตัวนะครับ แล้วก็เป็นความเชื่อเพื่อเป็นการส่งเสริมพลังใจให้เข้มแข็งมีสติปัญญาและไม่ประมาทครับ เครื่องเชิญขวัญที่เรียกว่าบายศรีทำด้วยใบตอง รูปคล้ายกระทงเป็นชั้นๆมีขนาดใหญ่เล็กสอบขึ้นไปตามลำดับ มีเสาปักตรงกลางเป็นแกน มีเครื่องสังเวยวางอยู่ในบายศรี และมีไข่ขวัญหรือไข่ต้ม ใช้ในการประกอบพิธีด้วย โดยมีการพันสายสิญจน์ไว้โดยรอบนะครับ เพื่อให้ใช้ผูกข้อมือกับผู้รับขวัญ โดยหมอขวัญนั้นจะเป็นผู้ทำพิธีเพื่อเรียกขวัญให้ครับ
มาแสวงบุญจริงๆเลยนะคะยังไม่ได้สิ่งที่เป็นมงคลจากพ่อพราหมณ์นะท่านยังไม่ยอมลุกท่านบอกว่าอาหารนั้นท่านรับประทานมาตั้งไม่รู้กี่ปีกี่ชาติแล้ว ค่ะฝ้ายผูกแขนของเราก็คงจะยังไม่หมดนะคะ
คุณผู้ชมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมครับที่นครพนมครับก็เป็นการลอยเคราะห์ลอยโศกลอยทุกข์ลอยโรคลอยภัยออกไปนะครับหลังจากที่เราได้มีกิจกรรมยามค่ำคืนเสร็จแล้วพรุ่งนี้เราจะไปไหว้พระธาตุต่อนะครับซึ่งมีพระธาตุแห่งไหนบ้างก็โปรดติดตามตอนนี้ก็เดี๋ยวรอไฟอีกนิดนึงครับ เริ่มลอยกันไปแล้วครับสวยงาม